อะไรจะโหดขนาดนั้นล่ะพี่ชายแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมพร้อมสนามในศึก FA คัพรอบรองชนะเลิศพบกับเชลซีในวันเสาร์นี้ พร้อมโอกาสทองในการสร้างสถิติใหม่ ไม่แพ้ใครยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร เรือใบสีฟ้าเพิ่งอกหักตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายหลังแพ้เรอัลมาดริดดวลจุดโทษเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามพวกเขายังมีลุ้นคว้าแชมป์ FA คัพมาครองเพื่อปลอบใจแฟนบอล สถิติไม่แพ้ติดต่อกัน 29 เกมรออยู่เบื้องหน้าซิตี้ เพียงแค่พวกเขาไม่แพ้เชลซีใน 90 นาที สถิตินี้ถือเป็นสถิติที่ดีที่สุดในสโมสร แซงสถิติ 28 เกมที่เคยทำไว้ช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนธันวาคม ปี 2017 ฟอร์มอันร้อนแรงของซิตี้ในช่วงนี้การปฏิเสธได้ยากว่าทำไมเขาถึงมีโอกาสสูงที่จะทำลายสถิติเรือใบสีฟ้าไม่แพ้ใครเลยหลังจากแพ้แอสตันวิลล่า 0-1 เมื่อวันที่ 6 ธันวาคม โดยชนะ 4 เกมรวดในทุกรายการ เกมในบ้านกลายเป็นจุดแข็งอีกหนึ่งประการของซิตี้ พวกเขายังไม่แพ้เกมในบ้านเลย 42 เกมติดต่อกัน ซึ่งเทียบเท่าสถิติที่ดีที่สุดของสโมสร และมีโอกาสทำลายสถิติใหม่ หากไม่แพ้วูฟแฮมป์ตันในเกมลีกนัดถัดไปวันที่ 4 พฤษภาคม สถิติเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ พวกเขาเป็นทีมที่เล่นได้อย่างมั่นใจ แข็งแกร่ง และยากที่จะหยุดยั้ง แฟนบอลซิตี้ต่างรอคอยที่จะได้เห็นทีมรักของพวกเขาสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ขึ้นมาอีกครั้งในเกม FA คัพนัดนี้ และผมก็ยังมีตัวอย่างสถิติอื่นที่น่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังด้วยนะครับ 1. เป๊ป กัวร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่เคยแพ้เชลซีในเกม FA คัพเลย 2. แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่แพ้ทีมจากกรุงลอนดอนในเกม FA คัพเลยในรอบ 10 ปี 3. คีเลียน เอ็มบัปเป้ ปารีสแซงต์แชร์กแมงเคยยกย่องแมนซิตี้ว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลก